สุดไปสุดไป นะครับ สูงนะครับ สูงก็รถ6ล้อบักหลายนะครับ สูงกว่ารถ6ล้อประมาณ 2-3 เมตรนะครับนี่ คือรถ10ล้อได้สบายสบายนะครับเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับอยู่ที่ นะครับ อำเภอสนามชัยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็นะครับมาถึงนะครับ นี่นะครับพี่น้องก็เป็นฟอร์ดนะครับ 6,600นะครับ ฟอร์ด ครับทีมงานนะครับกำลังขนของลงนะพี่น้อง มันมาไกลนะครับ สนามชัยเขตนะครับ มันแถวนี้เพิ่นเห็ดมันหลายหลายนะครับ เขามามีแต่มันต่อยๆเอารถ นะครับ ตั้งโค้งนะครับขึ้นใส่สลักแล้วนะครับพี่น้อง นะครับลูกทรงเริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็ยกมันได้ครับแถวนี้มันหลายครับ เบี้ยงหาเอา เบี้ยงหาเอา นะครับ โอ้คือเจียวเถอะ สุดยอดเลยช่างเหี่ยว เจียเนี่ยเจียเนี่ย ตอนนี้กะเกือบจะเสร็จแล้วนะพี่น้องเด้อตอนนี้กะ ไฟบ่ค่อยพอปานใดนะครับ นี่เป็นฟอร์ดนะครับ 6,600เลยพี่น้องเด้อสามารถติดตั้งได้นะครับ กำลังใส่กระบอกนะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นฟอร์ดนะครับใส่ไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นกระบอกเดิมนะครับอันนี้เป็นกระบอกสั้นแน่จักน้อยนะครับ ครับ เครื่องอันนี้ 6,600เลยพี่น้องเด้อ ติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับ มันจะสั่งนะพี่น้องเด้อตามระยะทางนะตามระยะทางนะครับถ้าผู้ใด สั่งนะครับ ติดได้ทุกรุ่นนะครับขอให้บอกมานะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ นะครับ เอาลงก่อน อันนี้คือสายไฮดรอลิกผิดทาง เอาไหมเอาไหม นะครับเดี๋ยวสลับสายเด้อ ดึงดึงดึง เออ <laughs> ไปลูกค้าขึ้นขับเบิ้งนะครับพี่น้อง เป็นไงเร็วปะ เดี๋ยวสิมาพ่นสีไหมเด้อเพิ่นให้สีพ่นสีผิด เดี๋ยวมือมาติดตั้งพุ่นละ ร้านค้ามันนั่นให้ทนสีมาผิด ครับคัน ลูกค้าเพิ่นสั่งอีกคันหนึ่งนะครับหมู่บ้านเดียวกันนะครับเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นมักนะครับเพิ่นก็เลยสั่งนะครับ นะครับ แตะกอนเพิ่นแบกเอานะครับนี่ เพิ่นแบกเอา ยกขึ้นสุดๆแล้วไง สูงเลยรถ10 ล้อเอิ้น6 ล้อคันนี้บักคักเลยเด้ สูงบ่ นั่นแล้วสูงเลยบักคักสบายแล้ว บ่ต้องแบก เอาขึ้นอีกด้วยขึ้นอีกด้วย นะครับพูดนะบักสูงนะครับตำนี้ก็พอแล้วนะครับเพราะว่ามันเลยรถบักไกลแล้วนะครับผมครับผู้ใดสนใจอยากได้นะครับติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวที่มีเบอร์โทรให้อยู่นะครับ นี่นะครับเด้อ เบอร์โทรผู้ใดอยากได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับเด้อครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้สำหรับผมจากติดตั้งเสร็จนะครับก็นี่ครับเจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงเขานะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวใหม่นะครับข้าวใหม่อ่อนๆนะครับ หัวตะเกียวเขานะครับ นี่บ่าวเหี่ยวนะครับมีกับข้าวหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ มีอย่างแน่บ่าวเหี่ยวปลาทู นี่ครับอันนี้ผัดอหย่างบ่นี่ บัตบาดิน
เสื้อยี่ห้อ
อันนี้ผัดเผ็ดอหย่างบ่ครับพี่น้อง
ไก่
ไก่ไม่นี่ครับครั้งแรกเลยนะเพิ่นผัดเผ็ดที่เอาไป เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮา
อันนั้นแกงอะไร
เจ้าภาพเลี้ยงผัดนะครับกำลังสิไปเอาเครื่องดื่ม กาแฟ <laughs> นะครับ มีแต่วัยรุ่นนะครับนี่มีแต่วัยรุ่นมานํกันนะครับบ่มีคนเฒ่านะครับ
มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้น
ครับ บ้านหลังใดมีลูกสาวงามๆแฮงแต่สิเฮ็ดเบิดมื้อนะครับ <laughs> บ่กลับง่ายดอก <laughs> นะครับ
ไปเฝ้ากลับอีกใช่ไหม
แม่นครับ
มีลูกสาวงาม
มีลูกสาวงามบ่กลับง่ายนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ
แต่งกันอยู่นั่นนะ
ครับผม เอาไปส่ำนี้ครับ